สวัสดีค่ะเด็กๆ เราก็พอทราบถึงลักษณะของแม่เหล็ก สิ่งที่แม่เหล็กดูดได้ และสิ่งที่แม่เหล็กดูดไม่ได้ รวมถึงประโยชน์ไปแล้วนะคะ แต่ที่สำคัญเด็กๆต้องทราบถึงโทษและอันตรายของแม่เหล็กด้วยนะคะ ค่ะ อันตรายจากคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าและก็สนามแม่เหล็กนะคะ จะแบ่งออกเป็นสองประเภทนะคะ ประเภทที่หนึ่งค่ะ เกิดขึ้นโดยธรรมชาตินะคะ จะเห็นได้ว่าเด็กๆพอจะเห็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินะคะ เช่นฟ้าผ่าค่ะ ถ้าใครโดนฟ้าผ่านะคะ ก็อาจจะทำให้เกิดอันตรายถึงชีวิตได้นะคะ ประเภทที่สองค่ะ เกิดขึ้นโดยที่มนุษย์สร้างขึ้นค่ะเด็กๆ เด็กๆจะพอจะเห็นได้ใช่ไหมคะว่า โทรศัพท์นะคะเป็นส่วนหนึ่งของแม่เหล็กนะคะ เพราะว่าจะมีพลังงานความร้อน จะสังเกตได้ว่าถ้าเราใช้โทรศัพท์นานๆ จะรู้สึกร้อนที่หูใช่ไหมคะ แสดงว่ามันมีคลื่นพลังงานนะคะ ความร้อนนั่นเองจะแผ่ไปถึงสมองของเราและกะโหลกศีรษะของเรานะคะ ทำให้เกิดอาการเวียนหัว วิงเวียนนะคะ แล้วก็ทำให้สมองของเราเนี่ยเสื่อมได้เร็วนะคะ เด็กๆ อันนี้คือเป็นตัวอย่างนะคะ เด็กๆก็จะพอทราบถึงโทษของเขาแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้คุณครูดาวก็จะพาเด็กๆไปทำกิจกรรมสร้างสรรค์ค่ะ วันนี้คุณครูดาวจะพาเด็กๆไปทำกิจกรรมสร้างสรรค์อะไรนะ เดี๋ยวตามคุณครูดาวมาเลยค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะคุณครูดาวจะพาเด็กๆมาพับสีตามจินตนาการนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยค่ะ ใบงานค่ะ สีค่ะ วันนี้สีสันเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะ เด็กๆเลือกได้ตามที่ตัวเองชอบเลยนะคะ มาแล้วเรามาลงมือทำกันเลย คุณครูดาวจะใช้สีเหลืองนะคะ วันนี้ หยดลงไปค่ะ เยอะๆเลยนะคะเด็กๆ แล้วก็ตามด้วยสีน้ำเงินค่ะ แล้วก็สีเขียวค่ะ เรามาพับกันเลยค่ะเด็กๆ รีดก่อนนะคะ ได้แล้วค่ะ ใบงานของครูดาวก็เสร็จแล้วนะคะ ใบงานของคุณครูดาวก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆคะอย่าลืมถ่ายรูป แล้วก็ส่งคลิปวิดีโอสั้นๆ มาที่ไลน์กลุ่มห้องเรียนของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูดาวขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ